สาย full team รายงานตัวคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ฮาลามาดริดละกันนะสำหรับทำแบบกาลาติกอส full color เลยว่างมาคนเดียวครับสัปดาห์นี้ฝากกดไลค์กดติดตามขอสัก เก้าสิบแปด ไลค์ให้กับ Isco ด้วยนะครับจัดมาระบบนี้โค้ชชาเบียลองโซหน้าคู่โรนลโดเอ็กกับเบนเซม่าไป นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะขอ Isco ละกันนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าแต่ในแพ็คก็มีลิเจมเนาะมีอ่ากาเบรียลมากาเยสแต่ Isco ละกันสัปดาห์นี้ผมขอเลือกเป็น Isco ละกันนะครับแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งเนี่ยก็คือแพ็คอ่าเขาเรียกว่าแพ็คอะไรนะแพ็คแจกฟรีฉลองเจ็ดปีไปขึ้นบาวเออร์เนี่ยผมค่อยก่อนแล้วกันนะเพราะว่าไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพราะว่าภารกิจเนี่ยกิจเนี่ยผมยังเล่นไม่ครบเลยผมขออนุญาตไปเล่นให้ครบก่อนแล้วกันนะ คือมันไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่แพ็คเนี้ย ได้กึดได้การ์ดแน่ครับขอ Isco ทุกคน นะครับอ่าไหนแล้วนี่เลย Isco อยู่เบติสนะครับสไตล์นี่น่าเล่นด้วย hole player นะครับแต่ความอึดน่าจะจี๊ดจ๊าดไปเลยอ่ะ <laughs> น่าจะแบบว่าจี๊ดจ๊าดหายไปเลยขอ Isco ครับเปิดฟรีแล้วก็ให้มันมา ให้มันจบไป เปิดแรกสำหรับฟรีมีบอลลูน ข้างในไม่มีสีอะไรนะขาวจั๊วไป แล้วเสื้อเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ละประตูปะเนี่ย โอ้ใครวะ อาตาลันตาคนนี้อยู่เคยอยู่เอเชียที่ผมไม่รู้จักชื่อชื่อ ชื่อผมอ่านโคตรยากอ่ะ คนนี้เคยอยู่เอซีนะเคยเปิดฟีเจอร์ได้เมื่อก่อน เอซีมิลานว่ะ นะครับเมื่อก่อนอ่ะแต่ตอนนี้มาอาตาลันตาแล้วเล่นดีด้วยมั้ง ใช่ป่ะคนเนี้ย ยังเด็กอยู่เลยนะครับ บูทด้วยนะครับเอ้ยได้ตัวบูทว่ะ แต่ผมขอเถอะ เฮ้ยมาเป็นตัวโชว์เลยเหรอผมเพิ่งเห็นอีกนะเนี่ยตัวโชว์เก้าห้าสักเก้าแปดไหมเก้าแปดเก้าเก้าไหมหรือเก้าเจ็ดผมไม่ไม่น่าจะเก้าเจ็ดนะเปิดขอ Isco ร้อยทองมา และให้มันจบไปเสื้อเขียว ไม่มีบอลลูนเลยว่ะทุกคน ข้างในก็ขาวจั๊วะอย่าบอกนะว่าตัวสุดท้าย โอ้โหไม่ใช่แล้ว ใครเนี่ย ใครวะเนี่ยบาเยิร์นใครวะเนี่ย ใครวะ เขาคือใครเนี่ย เฮ้ยใส่ชุดใหม่เลยเนี่ยนี่นี่ชุดปีหน้าของบาเยิร์นแต่เขาชื่ออะไรน่ะ ปีกขวา อาร์ เอ็ม เอฟ ใครวะเนี่ย หน้าการ์ตูนมาเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้จักเฮ้ย hole player ด้วย อยู่โครเอเชียโอ้โห คนเมื่อกี้ว่าชื่ออ่านยากเลยนะ คนนี้นี่ไปกันใหญ่เลยผมยิ่งไม่รู้จักเลยนะครับคนนี้ โอ้โหใครรู้บอกมาหน่อย นี่ไม่ได้ติดตามบาเยิร์นเลยนะครับคนนี้ มา ขอเถอะครั้งที่สามเนี่ยให้ผมอ่านชื่อออกเถอะเฮ้ย แสงสวยมีบอลลูนครับสวย นี่เปิดที่สามนี่สวยที่สุดแหละ และอุ้ย เบียริวเหรอ โอ้โห คนนี้อีกแล้ว กองหน้า อือหือ โซแลไหม โซแล โซลอตอะไรอ่ะ โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไม ทำ full team แบบ แบบไหนมันก็เจ๊งตลอดอะ ทำไมผมดวงมันแบบนี้วะจาน ผมไม่เข้าใจเลยครับ คือไม่ใช่อ่ะ โอ้โห แล้วตัวสุดท้ายจริงว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้อะ เมื่อกี้อะ คนสุดท้ายจริงอะ ที่แบบไม่มีบอลลูน เออ ขาวจั่วๆเนี่ย คนสุดท้ายเลยเหรอ เวอร์นะ อะไรจะขนาดนั้น อือหือ พอถือวะ ครั้งสุดท้ายเนี่ย เสียทองนะเนี่ย เสียทอง Isco นะเว้ย มา พี่ก็ใจร้ายกับผมเกิน โคนามิ โอ้โห แบบ แบบครั้งที่สองเลยอะ อย่าบอกว่าสี่ดาวอีกคนนึงนะ อือหือ โอ้อาแจกว่ะ ที่อยู่สเปอร์อะ เบิกวายปะ โอ้โห เพื่อน โคตรเจ๋ง ใครมี Isco ขิงผมหน่อยแล้วกันนะครับ เจ๋งอีกแล้วคลิปนี้ อุตส่าห์หลบสาย full team แบบ full full มานะ เป็นทั้ง full color ก็โดนอีกอะคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ โอ้โห ขนาดหลบไม่ยังโดนอะ